สี่สี่
คืออยากได้สอง
หน้านิ่งเด้อห้าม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 ยิ้ม
แต่หนึ่งเราจะเปลี่ยนเด้อ จีนาภายในใจ
เอาหนึ่งสองสาม
คือสงสัยไม่บอก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไป
เฮ้ยอาจารย์อย่าหัวอย่าหัว
ผู้ใดสิบ่หัวขอนเจ้าเอา
เสียงในลำโพง
เฮ็ดเจ็ดนี่
เข้าโทรศัพท์
หัวเจ้าอะไรเจ้าหัวเจ้า
เอาไหมเอาไหม
เจ้าเฮ็ดหนาคือ
เอามามาเขาจะกดให้
เอาลบออกก่อน ตั้งเวลาเอียก่อน
เออเอาเอา
ตั้งเวลาตั้งเวลา
บ่ตั้งเอาเอาเลยเอาเลยหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ด หกเจ็ดแปดอีกหนึ่งสองสามเปลี่ยนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมขอโทษขอโทษทุกคนขอโทษเอาไหม
โอ้บ่ได้จะเชื่อกันเนาะ
แค่ก็ได้มันสิหลุดออก
พี่จะสิว่าไม่ต้องการแค่สินี่
เอาหนึ่งสอง
ยกขึ้น
ยกขึ้น
หนึ่งสองสามไป
แต่มันต้องเป็นสาย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
มันจะเป็น สายสัญญาณ
สามสี่เปลี่ยนเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เอายกซื้อยกซื้อ
โอ้ยบ่ได้จะเชื่อเนาะมือนี่โอ้อือ
เอาลงลงลงมา เอามาเอามาขอโทษ
เอา
โอ้ยไอ้กล้องนี้แม่
กล้องก่อนเลยไหมเนี่ย กล้อง
คือสีนอนข้างนอนแน่แท้ ไปโอนละโอนนอนเลยใส่คือบจักรับจังนอนทั้งเว้นทั้งวันเลยฮะ
นอนอยู่สั่งมาสอบแอร์ก็ได้ตื่นแต่เช้าเลยว่าหลับอีกเลยผมเลยไม่ได้นอนต่อ
ตาย แล้วนี่อันนี้เร็ว
อย่าง
ใครบันได้ใครบันได้
ฝากด้วยนะครับพี่น้องเด้อบัตรเรา129 บาทเท่านั้นนะครับ EP ที่27นี้นะครับวันที่ 19ลำซิ่งนะครับ
เป็น เป็น ล่ำซิ่งบ่ EP ที่27มื้อไหน
วันที่19ครับ
วันที่1919นี่นะครับผมบัตรจะบาทก่อน
129ครับ
อ๋อ129ได้ได้อย่าพอนอนอย่าพอนอน
ยังอีก
เดี๋ยวสิ
ยังนี่
เดี๋ยวจิ้มกากเจ้า จิ้มกากเจ้าซะก่อนยังนอน
งามครับ
ว้ายหยาบตรงไหนมันเป็นกากเจ้ามันแข็งเนี่ย เบิ่งว่าสิปอนสิปอน
เขียนเลยได้มาสิมาทอกันนะพี่ตาด้วยนะ
ร้ายแบบเหรอครับเอาไข่ปอน
นัวนัววะ
เอาไข่ปอนขึ้นเอา แซ่บแบบว่า
เฮ้ยนัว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 
สุดยอดจะบาทเนี่ย
199
เดียว คุ้มค่าเลยอ่ะ
199
เอาไปกินกับแบบ
หนึ่งสอง
ก๋วยเตี๋ยวเรือเขากัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ มึงต้องหุ่งแซ่บ
แซ่บสุดยอด
199พี่น้องใครอยากได้ กดสั่งในเพจนี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มะเร็งหรือเป็นโรคอะไรก็ตามแต่คุณต้องสู้ คุณต้องลุกขึ้นมาสู้กับมัน แล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ วันนี้พี่ขออนุญาตให้ครูบี้กินแทนพี่ก็แล้วกันนะคะ ในฐานะที่ครูบี้เป็นเพื่อนรักบิ๊ก
เดี๋ยว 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 ครูบี้ยังไม่ได้ป่วยกินได้ค่ะ รางวัลทั้งหมดนับแล้ว
ตกมันแจ๊ะแมะ ฟ้าก็แมบ ฟ้าก็ผ่า หาตึงว่ามันแจ๊ะแมะ ขี่รถเครื่องเตียวบนฟุตบาท รถก่ายน้ำสาด ยังมาก่ายไปไหนก็ได้ ตึงเปียกตึงแฉะเจ็บหัวแต๊
เออ เฮามืออาชีพอยู่แล้ว ส่งมุกกันให้มันปังอะพอ อีห่าหน่อยก็มึงได้ยินข่าวมึงได้ผัว
พี่หนุ่ม แต่ว่าทุกที่เขาก็ใช้เวลาเขาไปงานตรงนี้เขาใช้
ว่า
ความที่ระเบียบไป
โนตตี้
เออ นอนกูซื้อโนตตี้เด้อ
ล่าสุดโนตตี้อยากสิได้พวงมาหลอกพวงมาลัย อยากสิแกะพวงมาหลอกพวงมาลัย อยากมีเว่นั่นว่าซั่น
กูแต่งหญิงกูงามก็เย็นมาเดี่ยวเด้อ
เอา
เดี๋ยว
เจ๊เดียวแบบฮึบเลยนะมึงหันนะ โอ้ย
ฉันคือผู้ใดวะ
บอส แต่เหมือนผู้ใดวะ <laughs> เอฟซีมาบอกคือเหมือนพี่มาเดี่ยว
โอ้ยเรียกตัวเจ้าของกระสือ
บอสโนตจะเอาจริงไหมนี่
เอาอะไร
เอาก็นี่ เอฟซีเขารอฟังอยู่
มาลัยค่ะ
ใช่ บอสโนตบอกว่าอยากมีเวแบบว่าอยากแกะพวงมาลงพวงมาลัยอะไรอย่างนี้
เราโพสต์ก่อนได้ไหมวะ
ได้
เนาะ จัดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินเด้อ
ถ้าเดี๋ยวมีเฟซบอสโนตอยู่
ไล่ยังโมงก่อนครับ
ทุ่มครึ่งเจอกัน
ทุ่มครึ่ง
19
เจอกับน็อตตี้ <laughs> นัตตี้ก็มีแล้ว อันนี้น็อตตี้แบบนี้ โอ้
แฝดสยอง
โอ้ย